นี่วันนี้หมอเราไปซื้อปลาที่ ตลาดนัดวันอาทิตย์มา เราจะมานับดูว่าใครจะได้อยู่ตู้ปลาอันสวยๆตู้นี้นะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะมารับ เดี๋ยวเรารีวิวลูกปลาก่อนนะนี่คือลูกปลากัดนะ ลูกปลากัดอันนี้ ลูกปลากัด ใช่ลูกปลากัด แล้วทีนี้เรามารีวิว ตัวพ่อมันนะครับตัวพ่อ ตัวพ่อนี่ไงครับตัวพ่อ ตัวพ่อ แล้วก็นี้ตัวนี้นะ เดี๋ยววิธีเราจะ เรียงลำดับว่าตัวไหนจะได้อยู่ ว่าตัวไหนจะได้อยู่ในตู้ปลา หรือถ้าอีกตัวหนึ่งตัวไหนจะได้อยู่ในขวดนั้นนะล้างให้เกลี้ยงเลยนี่
มันไม่ออก
เขย่าเขย่า หาอะไรมานะมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าตัวนี้ได้อยู่ตู้ปลา ตู้ปลาอันน้อยๆแป๊บหนึ่ง
ไหนตัวไหน
ปลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือปลาที่เราเทไปเดี๋ยวเราค่อยไปหาอุปกรณ์ เอามาใส่ให้น้องเขาหน่อยนะ โอเคให้เขาอยู่ก่อนโอเค เราก็เอาน้องๆเข้าตู้มาแล้วนะครับ น้องๆสวยๆงามๆกันทั้งนั้นเลย นี่ลูกปลาอันนี้ปลาลายประเทศไทยนะ นี่ปลาลายเสืออันนี้น่าจะเป็นลายเสือนะ อันนี้ปลา มาเล็ก ที่เราเอามาใส่ในถุง แล้วก็ที่เหลือๆเราก็ ใส่เอาไว้ นี่ ในตู้ปลา นะตอนที่เหลือก็อยู่น้องๆก็อยู่ในนี้กันหมดนะ และที่เหลือเราอยากจะถามว่าปลานกยูงมันก็อยู่ในนี้ เห็นป่ะ เห็นป่ะ มีปลากัดอยู่ด้วยนะเพราะว่ามันยังอนุบาลอยู่นะเราเลี้ยงมันไปก่อนนะ ปลากัดอนุบาลก็มีนะตัวสีแดงๆเยอะเลยตัวสีแดง เท่านี้นะครับวิดีโอของเราขอบคุณที่ติดตาม